เย็ดแม่
สวัสดีครับผม Pulnwza นะแป๊บหนึ่งหยับไมค์ก่อนนะวันนี้นะถึงเวลาละที่เราจะมา spoil เนาะชุดVB01 นะ Oracle Think Tank นะ เรียกว่าเป็นอีกชุดหนึ่งเนาะสำหรับ Oracle ที่เรียกว่าแข็งแกร่งเลยนะใช่ว่าแข็งแกร่งเลยเพราะว่า เก่งนะภาค V นี่คือแบบไม่ว่าจะ V Premium อะ Oracle ก็คือแบบยังมีความแรงอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู spoil กันเลยนะ โอเค เริ่มที่เกียร์ศูนย์นะตัวแรกเนาะ ไม่ trigger ดิเป็นตัวเริ่มใหม่นะครับเป็นโลเซนเมกัสเนาะกับ เจ้ากระต่ายนะ เทค อย่างที่บอกนะทุกตัวเหมือนกันหมดนะไร้จั่วเนาะก็ ถ้าผมเชื่อว่าคนดูจะเอาตัวไหนสักคนก็ต้องเป็นนะโลเซนเมกัสแน่นอนเลยนะ ตามมันแหละเนาะ คือว่าไงดี Oracle นี่ก็นะคือมันไม่ออก TD มาใช่ไหมล่ะมันออกแค่ BT เลยเพราะฉะนั้นน่ะ การ์ดที่มาเนาะจะมี common ด้วยซึ่งตรงเนี้ยผมเลยเกิดคำถามเนาะว่าถ้าแวนไทยทำออกมา ถ้าทำเป็น CP ใช่ไหมปกติ CP อ่ะมันจะไม่มีพวก common ใช่ป่ะล่ะ ทีนี้ผมก็นั่งคิด เชื่อ CP มันจะออก common มาวะ CP มันจะมีไม่ฟอยวะเงี้ยมันก็จะไม่ต่างกับ rate ญี่ปุ่นหรือว่า rate อังกฤษอะไรเงี้ยที่ว่า การ์ด common อ่ะมันจะออกในชุดสุ่มเนาะซึ่งมันไม่ฟอย ทั้งนี้นั้นก็ต้องรอดูทางไทยแวนนะว่าเขาจะออกของมาไงเนาะซึ่งถ้าออกมากล่องนึงก็คงจะรู้แหละว่า common ที่แบบอย่างเงี้ยมันจะออกไงเพราะว่าส่วนตัวผมก็รอเพมูลที่อยู่ชุด VBT 2เนาะก็คือมี common นั่นแหละคือทุกอย่างอยู่ในบล็อกเชียนหมดเลยอะไรที่มาออก TD อ่ะคืออยู่ในนั้นหมดเลยทีนี้ต้องดูนะว่าแวนไทยจะออกไงนะ อ่ะแต่ไม่รู้ว่าออกไงแต่รู้ว่ามีตัวเริ่ม2ตัวนะซึ่งคนจะโยนมานี่ทิ้งนะแล้วก็ใช้โรเซนเมกัสเป็นตัวเริ่มอยู่แล้วนะ ก็ตามมันแหละนะ อ่ะมาดูที่ trigger ต่อบ้างนะ เป็น heal เนาะก็เป็น heal เมกัสนะคือใครทำพรีเมียมเมกัสอะทำได้นะ แต่ว่าเล่นธรรมดาดีกว่านะน่าจะรู้สึกดีกว่าเนาะก็คือถ้าทำพรีเมียมใช่ไหมก็ deck ตัว deck เป็น V นะแล้วก็ใส่ G Zone ประมาณนั้นแหละเนาะอ่ะแล้วก็เป็นคินะเป็นรูปปั้นในตำนานเนาะคินี่พลัง 15,000 พลังบวก ชิว 15,000 บวกพลังให้ 10,000 เนาะส่วน heal trigger บวกพลังให้ 10,000 เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ชิว 20,000 นะชิวหนากว่าเดิมนะ ต่อเลยนี่คินกนะไซคิกเบิร์ดเนาะคิยัดจวงแล้วเองนะแต่ว่า ปึ๊บดอ trigger นะ เป็นดอให้พลังหมื่นเนาะแต่ว่าชิว 5,000 นะอันนี้ก็ต้องแบบ ไปแบ่งความสำคัญตัวเองเนาะว่าจะควรใส่กี่ใบนะก็แล้วแต่ สุดท้ายครับเป็นเจ้า Draw PG นะเป็น rate Triple Rare นะนี่ 3 rare เอ้ย2 rare เนาะ double rare ไม่ triple นะ ก็ ดอ PG อ่ะชี้หนึ่งตัวแล้วก็ PG เย่แค่นี้แหละนะ พวกนี้จะ ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าเรียกว่าไงดี ก็มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็ standard เนาะเป็นชุดเริ่มนะ เกรดหนึ่งนะวานิลาเนาะ Shooting Hobby นะ ไม่มีเทคบีพลังต่ำแต่ shield 15,000เพิ่ม5,000ก็ คุ้มมั้งถ้าเอามาแบบเอามากาดเล่นนะ <laughs> ลักเบิร์ดครับ นะ เมื่อลงช่อง rear เนาะ soul blast 2จั่วแล้วก็ตัว6,000นะจนจบ turn เนาะ พอจบ turn ก็ตัว boost งู5,000นะ อันนี้เป็น common เนาะ common ต่อมาเป็นน้องนะเป็นน้อง บอกว่าถ้า boost van เนาะแล้วก็ limit break 3นะ ก็คือมี damage มีการ์ด damage 3ใบอะเป็นบวกพันเนาะจนจบ battle นะ ก็ limit break 3ไม่มันก็ไม่เป็น limit break 3ดิ เชื่อ common อีกใบหนึ่งนะครับ บอกว่า ยัสโซเนาะเปิด top card ไว้บนไว้ล่างก็ได้ จากนั้น ถ้าไว้ล่างอะ ใช่ปะใช่ ถ้าไว้ล่างอะชิงตัวบวก5,000นะ ก็ เผื่อไม่แบบอุ้ยเปิดมาไม่ใช่ trig ก็ไว้ล่าง เจอ trig ก็ไว้บนแค่นี้ <laughs> ก็เล่นง่ายเนาะ PG เนาะที่อาจจะไม่ใช้นะ ไปใช้เป็นดอ PG ดีกว่าเนาะเพราะว่านะ ออกมาแบบเผื่อเปิดไม่เจออะไรอย่างงี้นะ ต่อมาครับเป็นตัวเมกัสเนาะก็เหมือนเทคเมกัสตัวเก่าเลย ลงมาเปิด top ไว้บนไว้ล่างก็ได้เนาะถ้าเป็นตัวเก่ามันจะทายชื่อเนาะทายถูกก็ไง dam 2อะไรอย่างงี้ แต่ว่าเล่นตัวใหม่กว่าเนาะชื่อหมื่นนะ ต่อมาครับเป็นเจ้าเจมินายนะ ก็คือ damage limit break 3มาแหละนะ damage 3ชัด soul หงาย dam ได้ soul ได้ soul ได้ dam นะ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะ คุ้มค่าเลยนะ เอ้ยมีอีกใบมีอีกใบมี double rare ใบเนาะ ไม่ double triple rare นะ3 rare เลยเนาะ บอกว่าช่อง van rear นะ เจอได้เช็คเกรด2เช็คปุ๊บ เจอเกรด2หรือมากกว่าใช่ไหม เอาไว้ล่างจั่วอะไรอย่างงี้นะ แค่แหละเป็นการแบบเปลี่ยนโชคชะตาอย่างงี้เผื่อจั่วแบบถ้ารู้ว่าเอ้ยใบต่อไปไม่ใช่ trig อะไรอย่างงี้แล้วก็จั่ว แล้วก็อาจได้ trig ไงแบบว่าเปลี่ยนโชคชะตาแล้วก็โดนไล่ทับใช่ไหมก็คือยืนช่อง van นั่นแหละ เวนรถอพอนก็คือเมื่อโดนไล่ทับนะเข้าบ้านหนึ่งจั่วหนึ่งก็ได้มือ เก่ง ก็เทคบอกไงดีอะเทคเจอได้เจอเกรด2ใช่ไหมสมมติว่าอะ van ตี2ได้ใช่ไหมได้ใบแรกเกรด2ผมก็เอาใบนั้นเก็บใต้กองผมก็จั่ว ผมก็ได้อีกใบนะ จะไม่มีการแบบได้เสร็จแล้วค่อยจั่วอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ มันขั้นไปเลยเนาะเพราะ skill มันเกิดเลยนะ ก็ หมดละเกรด1นะ มีไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ มาดูที่เกรด2บ้างนะ ใบแรกเลย เต่า อุ๊ยลืมปิดแถบข้างบนไม่เตือนนะคนดูจะแบบเอาเฮียกูเตือนได้ไงวะนั่นไงขอโทษนะงุนหงิดตาเลยไหม อ่ะเต่าเนาะบอกว่าเมื่อลงเนาะช่อง rear soul blast 1จั่ว1แล้วก็ทิ้งมือจั่วทิ้งสมมติว่าดูใบบนแล้วแบบไม่ใช่จั่วทิ้งแม่งอะไรอย่างงี้ก็ทำได้นะทำได้ ปึ๊บต่อมาครับ เป็นเจ้า น้องเป็นน้องที่น่ารักมากๆเลยนะ บอกว่า เมื่ออยู่ช่อง rear นะ once per turn เมื่อมีการจั่วเมื่อคุณจั่ว soul blast 1แล้วก็ บวกพัน ก็เป็นตัวตี15เผื่อได้ใช้กับเต่าอะไรอย่างเงี้ยลงมา ลงตัวนี้ก่อนลงตัวนี้ soul blast จั่ว soul blast บวก6,000ก็ทำได้ อาจจะแบบผมกระพริบตาบ่อยผมแสบตาถ้าผมปิดแสงเช่นนี้คือหน้าผมจะมืดเลยนะก็นั่นแหละนะ อย่าว่ากันเลยนะเทคตัวนี้เนาะบอกว่าเมื่อมันตี van นะ blast 1จั่วมาก่อนเลย1ใบแล้วก็ทิ้งมือเทคเหมือนเต่าเลยมันคือเทคเต่าเลยเว้ยแค่มันเสีย blast แทนเนาะจั่วทิ้งนะแล้วก็ ถ้า van มีเกรด3นะดูใบบน ไว้บนไว้ล่างก็ได้เนาะก็ตัวนี้ตีก่อนนะถ้าแบบว่าอยากแบบ เน้นบุกก็อันนี้ตีไปแล้วก็กดเทคไปแล้วค่อย van แบบเอามาได้อะไรอย่างงี้ก็เป็นตัวที่น่าใช้อยู่เนาะแต่ว่ากิน blast นะก็ต้องคิดให้ดีนะ ต่อมาครับหัวแรกใบเนาะ ลงช่อง rear นะเปิด top บนล่างก็ได้เป็นเอาไว้เรียงกองนั่นแหละเรียง trig นั่นแหละนะ ต่อมาครับ Promise Daughter นะเทคล่าง resist นะเห็นปะไม่สามารถถูก retire ได้ แค่แหละ กันเผาดีกว่ามันก็ไม่เชิง resist หรอกแบบว่าถูกเลือกให้อะไรได้แบบว่าโดนชี้นู่นนี่ได้แค่ไม่โดนเผาแค่นี้แล้วก็บอกว่า เมื่อมันในประเด็นที่มันตี van เนาะต้องตี van นะไม่งั้นเทคไม่เกิดเนาะต้องตี van เนาะถ้าการ์ดมี4ใบหรือมากกว่าตี15ก็ตัวตี15อีกตัวนะสุดท้ายครับ Silent Tom นะ The Back นะ The Back ของ clan นี้นะตัวตี15แหละเนาะลงมา blast 1บวก6,000เนาะก็คือตี15แล้วก็เทคบอกว่าถ้ามันตี van นะ ห้าม guard normal unit คือ guard ได้ trigger อะไรเงี้ยแบบอาจจะตี15ขอ5,000อะไรอย่างงี้แต่แบบว่า เอาตัว5,000มาการ์ดไม่ได้อะไรเงี้ยแบบมันต้องการ์ด15,000เงี้ยเอา trigger 15,000มาการ์ดแบบเปลืองไงเปลืองไงก็ มี combo นะเดี๋ยวมี combo premium อยู่นะแม่งการ์ดไฟ no guard ของจริงไงเชี่ยนี่คือแบบโคตรเชี่ยนะเชี่ยจริงนะผมไม่อยากพูดเลยว่าโอราเคิลนี่แม่งแบบ ช่วงที่ขึ้นวีนี้ก็จริงๆก็สามารถเล่นเป็นกีเซ่ก็ได้หรือว่าเล่นแบบปกติก็เล่นได้เนาะแต่ว่าก็เห็นเขาเล่นกีเซ่อยู่นะคือโหดร้ายทารุณอะ แค่มาดู เกียร์3 common กันบ้างเนาะสองวันนี้ไม่มี gift นะไล่มาก็คือโง่ไม่มี gift อะแบบแต่ว่าเอามายืน rear เก่งนะเทคช่อง van คุณถอไปอะนะ ก็ตัวนี้เนาะบอกว่า Text Act เนาะทิ้ง Sentinel ก็คือทิ้งProtect ก็ได้หรือว่าทิ้ง PG ที่เป็น Draw PG หรือ PG เกรด1หรือชื่ออะไรก็ตามที่เป็น Sentinel ที่มีความสามารถ Sentinel อ่ะทิ้งไปจั่วแล้วก็บวกหมื่นก็เป็นการลดการป้องกันแล้วก็เพิ่มการโจมตีนะก็ ใช้ได้นะ ต่อมาครับตัวนี้นะบอกว่าเมื่อมันตี van เนาะ เปิดดูไปบนสุดนะแล้วก็ไว้บนไว้ล่างก็ได้แล้วก็ถ้าไว้ล่างบวกพันนะคล้ายๆตัวแหละที่แบบว่า เอาไว้ล่างแล้วบวกพลังเนาะก็ ไม่ค่อยน่าใช้อะไรนะ ต่อมาครับ กวาง the แบก clan เลยนะก็เรียกว่าไม่แบกหรอกเรียกว่ากวาง late game ดีกว่าเนาะ Text Act van หรือ rear ก็ได้นะ Soul Blast เกรด3 2ใบเนาะคือต้อง Soul Blast เกรด3 2ใบนะจากนั้น ทิ้งการ์ด1ใบบนมือเนาะแล้วก็เปิดดู7ใบบนสุดนะ หา อันนี้คือสาระของ Critical Trigger นะ2ใบแปะไว้บนนะแล้วก็5ใบที่เหลือสับสับสับแล้วก็ไว้ใต้กองเนาะแล้วก็ unit 6ใบทั้งก็คือทั้งบอร์ดเนี่ย six of your unit ก็คือทุกตัว บวก 10,000 จนจบ turn ก็คือแบบกะมาปิดอะแต่ว่าตัวเนี้ย ที่มันใช้ยากอะก็เพราะว่ามันต้องขอ Soul Blast เกรด3 2ใบเนาะก็คือแบบ ride อะไรเงี้ย ride ตัวต้อง ride ตัวอื่นสัก2รอบอะไรเงี้ย ride 2-3รอบอะไรเงี้ยถึงจะแบบกดได้เนาะไม่ก็แบบ soul charge แล้วติดเกรด3เงี้ยซึ่ง deck V มันทำไม่ได้แล้วมันต้อง ride ใหม่รัวๆเนาะถ้าเป็น deck G อ่ะถ้าหรือว่า deck G หรือว่าพรีเมียมอ่ะมันจริงมันสามารถทำได้เนาะแบบว่าเล่นเร็วๆอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแต่ว่าตัวนี้เรียกว่า จำเป็นนะต้องใส่นะตัวนี้ไงก็ต้องใส่อ่ะแบบ late game แม่งเลงเฮียแล้ว confirm critical ด้วย2ใบนะ คือปล่อยไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมขอ จะไม่ผิดจะมีเท่านี้ละมั้งนะ ต่อมาครับ CEO มาเทเลสึเนาะบอกว่า Text Act เนาะ ช่อง van turn ละครั้ง blast 1จั่ว1ดูไปบนไว้บนไว้ล่างก็ได้นะก็เป็นการเรียงกองเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะเล่นเล่นกับ rear ก็ได้นะ rear แบบลงมาดู top อะไรงี้เอา rear ดูก่อนแล้วแบบถ้าเป็น normal ก็ วางไว้แล้วก็กดอามาสึจั่วก็คือจั่ว normal เผื่อไว้เป็น rear อะไรอย่างงี้นะแล้วก็ดูไว้บนสุด deck นะไว้ล่างไว้บนหรือล่างก็ได้แล้วแต่เนาะ แล้วก็ต่อมาครับบอกว่า เมื่อมีการดู ใน deck จากเอฟเฟกใน turn นี้ ใน turn เราเนาะไม่ใช่ใน turn นี้นะ ตัวเองอะบวก5,000จบ turn เนาะ เทคเนี้ยเกิดทั้ง van ทั้ง rear ซึ่งความหมายที่มันทำงานบวก5,000เนี่ยมันจะต่อเมื่อ look ก็คือดู รีวิวก็คือเปิดแล้วก็ search ก็คือค้นหาบวก5,000ตามครั้งที่ดูเนาะ นะ แล้วก็ regardless of number of card ก็คือไม่เกี่ยวว่าจะดูเท่าไหร่นะ ก็คือแบบครั้งหนึ่งเห็นดู top deck ครั้งหนึ่งบวก5,000เห็นเปิด top deck ครั้งหนึ่งบวก5,000 search deck ครั้งหนึ่งบวก5,000ซึ่งกวางเนี้ยเปิด 7 ก็จริงใช่ไหม แต่ว่าเกิดผลแค่ครั้งเดียวเนาะเพราะว่าบอกว่า regardless of number of card ก็คือให้นับเป็นครั้งเนาะไม่นับว่าจะดูการ์ดกี่ใบนะ นับเป็นครั้งครั้งละ5,000เนาะซึ่ง ถ้าทำเยอะๆก็คือแบบ van มันจะบวกแรงชิบหายเลยนะ ต่อมาครับก็เป็นอามาเทสึแต่ว่า เป็น art เก่าเนาะเป็น art แบบ คลาสสิกอะเป็น art แบบ OG อะนั่นแหละเนาะเป็น OR นะ Original Rare เนาะส่วนนี้เป็น Triple Rare นะเป็น3 Rare เนาะซึ่ง อามาเทสึ รหัส OR ก็คือเทคจะสั้นลงนี่ถือว่ารู้กันนะ OG แล้วก็จะได้โชว์ art น้องที่แบบน่ารักด้วยนะ แล้วก็ เมื่อ ride ช่อง van เนาะจะได้ protect นี่ลืมบอกเลยนี่ เอามาขิงนะ รอบก่อนไม่มี force นะ นี่ protect เนาะ protect บอกว่าเป็น sentinel นะ ซึ่ง เมื่อลงเนาะทิ้งมือหนึ่งชี้หนึ่งตัวไม่ฮิตก็คือ PG ดีนั่นเองแหละนะ แต่ก็นับเป็นการ์ดบนมืออะไรเนาะ ก็ อย่างที่บอก clan protect ก็มี protect นะ ต่อมาครับ ตุ่มนี่ Imperial Daughter เนาะ เป็นตัว The Back Can เลยนะ ใครบอกว่า clan protect ตีไม่แรงครับ ตัวนี้นี่โคตรแรงบอกเลยนะ บอกว่า text auto เนาะเมื่อลงช่อง van นะ blast หนึ่ง ดูสองใบบน แล้วก็หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบเอายัด soul หรือว่าเอาไว้บนกองก็ได้นะ ก็คือแบบเอาเกรดสามเอาเกรดสามเข้า soul ได้อะ เพื่อให้เล่นกวางได้รวดเร็วไง เออ ก็ทำได้เนาะ หรือว่าถ้าเป็น trig อะไรงี้ก็เอาแปะ top ได้เป็นไง เจ๋งไหมล่ะ ถึงจะแบบเป็น normal 2ใบ แล้วก็เอาตัวที่เป็น rear guard ที่มันแบบเอาเรียงไว้ใต้เอาไว้บนไว้ล่างก็ทำได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็จากนั้นอ่ะ ถ้า ride ทับเกรดสามอีกทีอ่ะ จะบวก15,000แล้วก็บวกคิด้วย ซึ่งเนี่ย ride ทับตุ่มอะไรเงี้ยบวก15,000บวกคิแล้วก็ได้เทคด้วยนะ ก็คือเปิด top ใบบนอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะเล่นกับกวางได้นะ จะแบบโคตรรวดเร็วเลยเนาะ ซึ่งตัวเนี้ย text ล่างก็คือ soul blast หนึ่งแล้วก็ ชี้หนึ่งตัวบวก6,000เนาะ once per turn นั่นแหละ แต่ว่าเป็นเทคที่แบบเป็นตัวที่ตีแรงมากอะเนี่ย ตุ่มเนี่ย อันนี้เป็นหลัก SVR นะก็คือ เปลี่ยน background นะ background จะเป็นเขียวๆเนาะตาม คอนเซปต์สีของ clan เนาะแล้วก็มีคำคมอะไรก็ตามนะ แล้วก็อาจจะซูมเข้ามานิดนึงนะ ซึ่ง ก็ถือว่าส่วนตัวถือว่าสวยนะ ถ้าใครแบบแฟนโอราเคิลก็ SVR 4ไงเห็นไหมอันนี้ VR 4ก็เฉยๆอะถ้า SVR 4คือแบบ ของดีนะ แล้วก็ ใครเป็นแฟนคลับ Oracle นะที่แบบว่าตามมานานก็ควรเก็บใบนี้นะ อย่างน้อยแบบ3ใบนะ หรือว่าถ้ามีใบเดียวก็ใส่แฟ้มไง สวย แต่ว่าไม่ดูหรอก เอามาใส่ deck น่าจะหล่อเท่ดีกว่านะ ก็ deck พรีเมียมจริงๆ ถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้ ก็เนี่ย ก็จัด deck เป็น V เลย ผสมกับ G แค่บางใบอะไรเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู combo ของชุดพรีเมียมกันบ้างเนาะ เพราะว่าแบบว่า เรียกว่าไงดีอะเรียกว่า บางคนแบบสงสัย เอ้ยเชย Oracle พรีเมียมมันต้องแบบอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวก็ ผมเอาความรู้เท่าที่มีแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยรู้เยอะเท่าไหร่เนาะ ก็อ่ะ มาดูเลยนะ ขอเอาทีละใบก่อนเนาะ เอาใบนี้ก่อนนะ อันนี้ G Zone ค่อยทีหลังเนาะ ใบนี้นะ ใบนี้ผมคิดว่าเป็นใบที่ควรเก็บเนาะ เพราะว่า มีประโยชน์มากนะ เทคบนนะ ตี hit van เนาะ counter blast soul blast เนาะ เปิด top 2ใบ 1ใบขึ้นมือ แล้วก็1ใบไว้ล่างนะ ซึ่ง เป็นตัวที่ต้นเกมเนาะ คือ ด้วยความที่มันไม่ใช่ clan force อ่ะ มัน rear มันยืน 9,000 อยู่แล้วอ่ะ ก็เลยผมว่าตัวเนี้ยมันควรเป็นตัวที่น่าติดเนาะ เพราะว่า ถึงจะกิน cost ถึงจะเสีย blast เสีย soul แต่ว่า ยังได้มือเนาะ แล้วก็เอาไว้ขู่ฮิตด้วยต้นเกมอะเนาะ แล้วก็ถึงจะช่วง late game ช่วงแบบ stride มาอะไรเงี้ย ก็ยังจะแบบมี Oracle เนาะ text gen break 2 Oracle ก็คือมือ5ใบหรือมากกว่าเนาะ จะบวก 1,000 ตามมือนะ ซึ่งถือว่าแบบเป็นตัวที่ตี เป็นตัวตีเลยอะนะ แล้วก็ชิวมันก็ 5,000 อยู่แล้ว เพราะเกรด2มันไม่บวกชิวเนาะ ก็คุ้ม ผมว่าคุ้มที่จะใส่ ถ้าจะเก็บพรีเมียมนะ ก็เนี่ยเก็บแค่ตัวเนี้ย แล้วก็พวก G Zone ได้เลย คือได้เลยนะ โอเค มาต่อ ที่ใบนี้บ้างนะ ถามว่าทำไมต้องใบนี้นะ กู search เลย กู search เลย กูหาเลย กูหาเลย กูหาใบนี้มาเลย กูหามาเลย ตั้งเลย เทคใบนี้นะ ความเก่งกาจของมันนะ ไม่ใช่ข้างบนนะ ข้างบนคือ counter blast soul blast หงายตัวเองเนาะ แล้วก็จั่ว2ไม่ใช่ครับมันคือ text ล่าง text ล่างคือ gen break 3 Oracle เนาะ หงาย G อะไรก็ได้ เล็ง gen ไปอีกนะ แล้วก็ turn เนี้ย คู่แข่งอ่ะ ไม่สามารถ call G guard แล้วก็เกรด0ได้ ก็คือห้ามการ์ดเกรด4แล้วก็เกรด0ใช่ไหม ทอม บอกว่าถ้ามันตี van ห้าม guard normal unit ห้าม guard normal คือเกรด3เกรด2เกรด1เกรด3เกรด2เกรด1คุณฟังไม่ผิดครับ เกรด3เกรด2เกรด1ไอ้นี่ห้ามการ์ด0กับ4เท่ากับห้ามการ์ด0 1 2 3 4ห้ามการ์ดทุกเกรด ก็คือมันก็จะเป็นการ์ดไฟ no guard ก็คือ ปล่อย van PG ไดอุ้ยคิคิ ปล่อย ก็คือแบบการ์ดไฟ no guard จริงๆนะเนี่ย ห้ามศูนย์ห้ามศูนย์ห้ามศูนย์ห้าม G guard ห้าม normal การ์ดไฟ no guard ครับแค่แหละผมจะพูดแค่นั้นแหละนะซึ่งถามว่าไม่มีก็เล่นเล่นใบนี้แทนก็ได้นะเป็นตัวตีที่แรงอยู่นะคิดก็เทคด้วยเห็นไหม เออแต่อย่างที่บอกกันแหละนะ แม่งคือแบบ ของจริงนะผมพูดเลย ต่อมาครับอีกกรณีหนึ่งนะ ยืนใบนี้นะใบนี้เท่กว่านะ อีกกรณีหนึ่งนะ เทคของอามาเทสึเนาะบอกว่า ถ้าเห็นเปิดการ์ด top ใช่ไหมเปิด top หรือว่า โชว์อะไรเงี้ยคือโยกอะไรที่มันทำให้ยุ่งกับ deck อะเออทำให้เปิดการ์ดใน deck อะจะบวก5,000เรื่อยๆใช่ไหมแล้วตัวนี้นะ กบเมกัสเนาะ ขอ heart ใช่เป็นเมกัสสมมติว่า heart เป็นเมกัสละกันนะเออขี้เกียจหามานะ บอกว่าจะดู การ์ดไปบนตอนไหนก็ได้เนาะเนี่ย you can look at the top of card of your deck whenever you wish to ดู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 เก็บดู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 เก็บ อามาเทสึบวก5,000เรื่อยๆตามครั้ง ดู100ครั้ง บวกอามาเทสึตี512,000ทำไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเขาจะมีการแก้เทคเนาะ แก้เทคเลย คือแก้เทคเลยนะซึ่งอุ้ยแก้เทคอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยนะแก้ครับเทคเก่าเนาะบอกว่าเมื่อ heart เป็นเมกัสใช่ไหมสามารถดูใบบนสุด ตอนไหนก็ได้ที่อยากดู damage ได้ดูใบต่อไปได้ดูใบต่อไป ได้อะไรเงี้ย ก็ทำได้แต่ว่า เทคใหม่เนาะจะแก้ซึ่งแวนไทยต้องแก้แล้วไม่งั้นผมก็จะสามารถ บวก5,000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 หาการมาหาการมาก่อนหาการมาก่อนเดี๋ยวรู้สึกไม่สมจริงนะเดี๋ยวรู้สึกไม่สมจริง รู้สึกไม่สมจริงรู้สึกไม่สมจริงรู้สึกไม่สมจริงไม่สมจริงมากไม่สมจริงมากถ้าแบบดู เด็ก บวก5,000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 บวกทำไป100 รอบอ่ะ ใช่ครับมันจะเปลี่ยนเทคครับเอาดีๆแล้วมันจะเปลี่ยนเทคเลยเว้ยมันเปลี่ยนเทคเลยเทคบอกว่า เมื่อมี unit ลงช่อง van หรือช่อง rear guard หรือเมื่อมีการ์ดลงสู่ trigger zone เนาะ แล้วก็เทคแล้วก็ต่อเทคเดิมเลยก็คือบอกว่า แล้วก็คือบอกว่าเมื่อมีการ์ดลงช่อง van rear guard หรือว่ามีการเอาการ์ดลงเช็ค trigger zone ก็คือแบบทำการได้เช็คเนี่ยเอาการ์ดลงช่องเนี้ยเนี่ย ผมก็จะสามารถดู top deck ได้ ซึ่ง มันก็ลดครั้งนะแล้วก็ลดความ infinity เนาะ หรือว่าจะดูก็ต่อเมื่อมีการแบบ call rear ลงปึ้ม call เปิด top deck ดู ผม call เปิด top deck ดูอะไรเงี้ย ก็คือ stride มา stride มาติดปึ๊บก็คือดู top deck กันหนึ่งใบ ผม call ปึ๊บดูอีกใบหนึ่ง call ปึ๊บดูอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อเอาพลังก็สามารถทำได้ แล้วก็ตีได้ ปึ๊บ ได้ปุ๊บผมดูอีกใบบวก5บวก5เนี่ยบวก5บวก5ก็คือแบบมันทำเงี้ยมันทำได้ ซึ่งนั่นแหละก็คือ แค่มาใส่ไว้เฉยนะกันคนบอกว่าเอ้ยนี่พี่เมกัสเนี่ยทำอามาสึตี infinity ไง ดูไว้รอบ อย่าหาทำนะ ก็เดี๋ยวแก้เทคอยู่แล้วนะ ชัวร์ๆนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเทคเดิมเนาะเพราะว่ามันยังไม่ broken นะ มัน broken เพราะว่าอามาเฮสึมันแม่งมันไปเถินไง มันบวก5,000ตามรอบไปดูเรื่อยๆเนาะ ก็ตามมันแหละนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนาะกับคลิปpreview เนาะการ์ด Oracle เนาะชุด VBT 01นะ ชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยเนาะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแหละ ก็เอาเป็นว่ามันก็เก่งอะนะ ถ้าใครอยากทำ deck พรีเมียมเนาะก็ไปหา G Zone มา แล้วก็ ไอตัวเกียร์2ผมบอกเนาะก็คือแบบ deck ก็เป็นโครง V อะนะ คือไม่ได้แบบไม่ได้อะไรเลยเนาะก็ ไม่ใช่ของเก่าเลย ใช้แค่ G อะเนาะ เอาเป็นว่าโนวาผมมีเรื่องให้พูดเยอะอยู่แล้วนะ เพราะโนวานี่คือแบบมันทำอะไรได้เยอะเนาะโอเค ก็จบไปเท่านี้แหละนะ บ๊ายบาย